แทน
ตอนนี้กี่โมง
4 ทุ่ม
โอ้นิดเดียวนิดเดียวเพราะว่าคนอื่นยังไม่มาเลย ฮะ
บ้านใหญ่จังเลยอ่ะคือรู้ว่าแค่รู้ว่าบ้านก็ใหญ่แล้วอ่ะ
แค่ป้อมนี่คือบ้านพี่ตู่แล้วไง
วันนี้จะไม่เหมือนเทปที่แล้วอีกต่อไป ผมจะไม่ยอมกินไข่เจียวที่ไม่มีการปรุงรส ผมจะไม่ยอมกิน pork chop ที่มีแต่อารมณ์ วันนี้ผมมีหมูที่ทำสำเร็จมาแล้ว
แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าคุณทำมา คุณไม่ให้แม่บงแม่บ้านทำคุณแม่คุณทำ
คุณ
มีกล้องหรือเปล่า
ใจเย็นใจเย็นเจ็ดแค่กุ้ง charcoal กรอบเป็นเลเลยเนี่ย
ก็บ้านเนี่ยตัวบ้านจริงก็ไม่ได้ใหญ่แต่ว่าแบบชอบแบบข้างนอกให้มันดูแบบโล่งๆอะไรอย่างเงี้ย
ชอบ outdoor อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็นคนชอบ outdoor
ชอบบ้านเลย
ชอบกิจกรรม outdoor
ครับ rare ดิ rare ผมก็ทาน rare แต่คนอื่นผมกลัวว่าติดไปเลย
เฮ้ย คนอ่อนแอเท่านั้นที่กินเนื้อสุก คือวัวเดินมาผมสามารถเดินไปกัด
แล้ววัวไม่ร้องเหรอ
คุณว่านเปิดหน่อยได้ไหมครับพอดีมือ
ได้ครับได้ได้ถ้าเลอะก็ไม่น่าจับเพราะบอกเฉยๆก็ได้เรียบร้อยน้ำมันงามาแล้วกู
วันนี้เราทำอาหารไม่อร่อยพี่ตู่จะดุเราปะวะ
ไม่ดูไม่ดูผมมาบ้านคุณผมไม่ดูหรอก
จริงเหรอ
คุณอย่ามาบ้านผมก็แล้วกัน